วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูตัวอย่างงานซับลิเมชั่นนะคะ อย่างตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเม็ดข้าวโพดนะคะ ลักษณะผ้าเนี่ยจะมี texture นะคะ แล้วก็มีความแบบมีเส้นด้าย super bright อยู่ในเส้นนะคะ มันก็จะทำให้มีความวิ้งนะคะออกมา เวลาที่เอาไปพิมพ์งานซับลิเมชั่นเนี่ย ก็ยังจะเห็นความแบบวิ้งวิ้งในเนื้อผ้านะคะ อันนี้จะเป็นงานที่แบบหลังพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ติดสีคมชัดดีทุกเฉดสีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะ สวยมาก ตัวนี้นะคะเราจะเรียกมันว่าผ้าสายฝนไมโครค่ะ ตัวนี้จะเป็นเส้นใยไมโครนะคะ เนื้อก็จะมีความนุ่มมาก แล้วก็ลักษณะ ตาผ้าเนี่ยจะเป็นแบบเรียงกันเป็นรูนะคะ อย่างเป็นระเบียบแนวตั้งแนวนอนนะคะ ก็คือเรียงกันเป็นเส้นตรงคล้ายๆสายฝนนะคะ เวลาพิมพ์งานซับลิเมชั่นแล้วเนี่ยก็ยังจะมีความแบบเห็น texture นะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นดีอยู่เลยค่ะทุกคนแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกมันว่าผ้ารังผึ้งไมโครค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมินิแจ็คการ์ดนะคะ ทอเป็นลายหกเหลี่ยม ตัวนี้มันก็จะทำให้เวลาที่ เอามาใช้งานเนี่ย ผ้านะคะ โครงสร้างเนี้ยมันจะยืดหยุ่นได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาเฉียงขึ้นเฉียงลงนะคะ ตัวนี้ก็คือผ้าโอเคมากๆเลยค่ะ แล้วก็เนื้อจะค่อนข้างฟูดีด้วยนะคะ แต่ว่าไม่หนักนะได้4 หลาโล ติดสีคมชัดสวยงามแบบนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่ะ ผ้าสำหรับงานพิมพ์ซับเนี่ยที่นี่นะคะ เรามีหลายเนื้อมากๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเนื้ออื่นอีกนะคะ เดี๋ยววันหลังโบจะเอามาให้ดูอีกนะคะ วันนี้ก็มีทั้งหมด 3 เนื้อประมาณนี้ ใครชอบแบบไหนหรือว่าตามหาผ้าแบบไหนอยู่สอบถามได้เลยนะคะ โทรมาได้ค่ะ หรือว่าจะแวะมาหน้าร้านก็ได้นะคะ ที่ Taladpha Jongstit นะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ